สวัสดีครับผมเซลเอจัดให้นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับนะครับ รถแทรกเตอร์ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ติดชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ MCR ห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็อยู่บริเวณภายในนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอาออกไปทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ เป็นชุดบุ้งกี๋นะครับ ที่เป็น คานด้านบนนะครับผม ติดกับตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาออกไปทำความสะอาดกันนะครับ ในชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ ก็ตัวนี้จะยกสูงสุดได้ ห้าเมตรห้าสิบ ได้เลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ ชุดก้าน control นะครับ ก็จะอยู่ บริเวณด้านข้างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการนะครับ กดลงจะเป็นยกขึ้นนะครับ ถ้าดันไปด้านหน้าจะเป็นลงนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ จะเป็นตัวก้มหรือเงยของบุ้งกี๋นะครับ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ กรณีเราไปติดตั้งชุดคีบนะครับ ตัวปากคีบถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ รุ่นนี้สามารถสั่งมาทั้งแบบเป็นบุ้งกี๋และสามารถที่สั่งมาเป็นแบบคีบได้เลยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของ รถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ติดตั้งชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ MCR ห้าห้าศูนย์ นะครับผม ก็จะเป็นชุดขนย้ายอเนกประสงค์นะครับ สามารถเปลี่ยนปากบุ้งกีออกได้มาเป็นคีบได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นอเนกประสงค์นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ เซลเอจัดให้นะครับผม